ผ่านมาเกือบ หกสิบ ปีแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นเคยได้เป็นเจ้าภาพจัดมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ เป็นเรื่องปกติที่คนทั้งประเทศรวมไปถึงคนทั่วโลกต่างจับตามองเพราะการได้เป็นประเทศใดประเทศหนึ่งที่ได้ถูกเลือกเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนี้พูดได้เลยค่ะว่าต้องผ่านการคัดเลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการโชว์ต่างๆวิสัยทัศน์รูปแบบการแข่งขันกระบวนการการเตรียมตัวต่างๆรวมไปถึงประสบการณ์งบประมาณสาธารณูปโภคที่ต้องมีทั้งเรื่องของการจัดการเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งความพร้อมต่างๆแล้วก็ความรวดเร็วในการประถมพยาบาลทั้งหมดนี้จะต้องเสนอให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหลังจากนั้นทางโอลิมปิกสากลจะเป็นฝ่ายลงคะแนนเลือกเจ้าภาพซึ่งครั้งนี้ญี่ปุ่นถูกเพ่งเล็งอย่างหนักจนทำให้ประธานกรรมการโอลิมปิกญี่ปุ่นถึงขั้นลาออก
ความยิ่งใหญ่ระดับ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท แต่อาจต้องเสียชื่อเสียง เพราะเงินเพียง หกสิบ กว่าล้านบาท แต่เงิน หกสิบ ล้านนี้ไม่ใช่การคอร์รัปชัน แต่เป็นเงินที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการจ่ายเพื่อให้ประเทศญี่ปุ่นได้รับผลโหวตเสนอให้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปไม่แน่นอน เพราะมีการสงสัยจากเจ้าหน้าที่ของประเทศฝรั่งเศสว่าญี่ปุ่นได้มีการจ่ายเงินประมาณ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกสิบ กว่าล้านบาท ให้กับบริษัทที่มีความสนิทสนมกับหนึ่งในผู้ลงคะแนน ที่เป็นคณะกรรมการโอลิมปิกชาวแอฟริกัน ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาชาวแอฟริกันคนนี้ก็มีคดีเก่าที่ถูกเพ่งเล็งว่าเขาไปรับเงินในจำนวนพอๆกัน เพื่อลงคะแนนเสียงให้ประเทศบราซิลได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบหก นายซึเนกาสุ ทาเกดะ ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกญี่ปุ่นได้ตัดสินใจลาออกจากข้อกล่าวหาว่าเขาได้จ่ายเงินจำนวนดังกล่าวไปให้กับบริษัทที่ปรึกษาในสิงคโปร์ที่เกี่ยวข้องกับบุตรชายของอดีตประธานสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นสมาชิกของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลในช่วงที่ญี่ปุ่นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพและจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกด้วย ซึ่งนายซึเนกาสุประธานคณะกรรมการโอลิมปิกญี่ปุ่นได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆ โดยแจ้งว่าเงินจำนวนที่จ่ายไปคือค่าธรรมเนียมการรับคำปรึกษาเท่านั้น แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจลาออกเพื่อไม่ให้เรื่องอื้อฉาวนี้ส่งผลต่อรัฐบาลญี่ปุ่นและคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเงินที่จ่ายไปคือค่าปรึกษาจริงๆหรือเป็นการติดสินบน และถ้าเกิดเป็นการติดสินบนจริงๆคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือการลงทุนเป็นแสนแสนล้านกับมหกรรมกีฬาหนึ่งอย่างมันคุ้มเหรอ ในมุมของประเทศก็อาจจะตอบได้ว่าคุ้มเพราะการเป็นเจ้าภาพจะเท่ากับว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เสน่ห์และช็อตเด็ดของประเทศไปสู่สายตาคนนับร้อยนับพันล้านสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวรวมไปถึงนักลงทุนได้อย่างมากมาย การลงทุนครั้งหนึ่งอาจส่งผลให้ประเทศโกยกลับมาได้เป็นสิบสิบปี
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมคลิป Sport Mafia และคลิปอื่นๆอีกมากมายได้ที่ทาง YouTube ช่องแชมป์ Channel แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะ Sport Mafia จะพาคุณผู้ชมไปชมช็อตเด็ดที่สวยที่สุดในรอบ สิบ ปี รวมไปถึง ช็อตเสือออกจากป่า
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free